ทั้งหมดที่แม่สร้อยคิด มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ ที่เจ้าขุนพลเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาจนถึงที่นี่ ก็เพราะผม เขาจะให้ผมทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้ก่อนจะตายจากโลกนี้ไป ส่วนเรื่องขุนแผน
พี่แผนทำไม
ขุนแผน ตายจากไปนานแล้ว
ไม่จริง พี่แผนยังไม่ตาย
ทุกคนเกิดมาก็ต้องตายทั้งนั้น
หาใช่พี่แผนไหม พี่แผนไม่มีวันตาย
ทำไมถึงคิดแบบนั้นน่ะ
เพราะหัวใจของพี่แผนอยู่กับฉัน ตราบใดที่มันยังคงเต้น พี่แผนก็จะยังไม่ตาย
ไม่สร้อยพูดเรื่องอะไรเนี่ย
หัวใจ ฉันพูดถึงหัวใจจริงๆ หากพ่อเฒ่าไม่เชื่อ ฉันจะพาพ่อเฒ่าไปดู
ฮะ
พ่อเฒ่าดูเอาเถอะ
ท่านนี่เป็นหัวใจขุนแผน แม่สร้อยได้มายังไง
พี่แผนเป็นคนมอบให้ฉัน ด้วยมือของพี่แผนเอง
bugaboointer